ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การแข่งขัน NGO Underground ซีซั่นที่ 2 นะครับ คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างช่างสามหน้าพระลานชออิมเอมครับ อยู่ใน track A ครับ มาในรถวิกเตอร์สีดำ นะขับขี่โดยออสสระบุรี คู่แข่งเขาครับ ช่างเอกตัดใหม่ by Off Choice ขับขี่โดยซูเปอร์ดิงครับ ทั้งสองทีมผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวว่าสุดท้ายในวันนี้ครับในรอบ 16 คันสุดท้ายจะเป็นทีมไหนครับ มาลุ้นครับช่างเอกตัดใหม่ by Off Choice track B เจอกับช่างสามหน้าพระลานชออิมเอ็มใน track A ครับ คู่สุดท้ายท้ายสุดครับในเกมวันนี้ครับ คู่นี้ครับน่าสนใจครับผู้ชมครับของดีจากสระบุรีครับสามหน้าพระลานชอยเมมครับขับขี่โดย คนสระบุรีเช่นเดียวกันครับออสออสสระบุรี track A ครับวิกเตอร์ไทแบนสีดำ เจอกับช่างเอตัดใหม่ by Off Choice วิกเตอร์สีดำเช่นเดียวกันครับ ขับขี่โดยซูเปอร์ริงครับ ทั้งสองทีมพร้อมแล้วครับในขณะนี้ครับ สามหน้าพระลาน track A เอกตัดใหม่ออฟชอย track B ครับ ตั๋วใบสุดท้ายท้ายสุดในวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน พร้อมแล้วในขณะนี้ครับทั้งสองทีม ตั๋วใบสุดท้ายจะเป็นของใครครับ ให้กำลังใจทั้งสองทีมครับพ่อแม่พี่น้อง พร้อมแล้ว โอ้ ไปแล้วครับสูสีคู่คี่เหลือเกินครับช่างเอกตัดใหม่ไปออฟชอยครับตรงนี้สปริงครับสูสีคู่คี่เหลือเกินเอกตัดใหม่จะนำได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่สาวและบาลานตามที่ไปทั้งสองทีมตกเกียร์สี่ใส่เกียร์ห้าไล่กันออกซ้ายหรือขวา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 ขวาครับ เอกตัดใหม่บายออฟชอยเข้าเส้นชัยอ่ะเฮือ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  โอ้โหสูสีมากๆครับ ไฟ stage โชว์ขวาครับ ปรากฏว่าใน track ครับ ช่างเอกตัดใหม่บายออฟชอย เป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะ ช่างสามนภรานชอยเมมไปได้ชนิดเส้นยาแดงผ่าปากครับท่านผู้ชมครับ รอยืนยันผลการแข่งขันด้วยการตรวจสภาพรถสักครู่เดียวครับ และนี่